ในวันนี้ครับเราจะพาทุกคนมารู้จักกับ DEVLAB ตัวใหม่ของเราที่บอกได้เลยว่าแม้ว่าหน้าตาจะคล้ายๆแบบเดิมนะครับแต่ประสิทธิภาพเร็วขึ้นถึง สิบ เท่า โอ้โห แล้วมีฟีเจอร์ใหม่อะไรบ้าง วันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยมาดูเบื้องหลังวิธีการทำงานของการสร้างและปรับปรุงพัฒนาใน DEVLAB ของเราครับ
borntoDev
สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมเปรม borntoDev เหมือนเดิมนะครับในตอนนี้เนี่ยเราจะมาทำความรู้จักกับ DEVLAB ตัวใหม่กัน ซึ่งแน่นอนว่าอย่างที่ผมบอกในต้นคลิปเนาะมันเร็วแรงขึ้นถึง สิบ เท่า แล้วก็มีฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยที่เป็นของใหม่เนี่ยเพียบเลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเราให้ทุกๆคนมาทำความรู้จักกับ DEVLAB กันก่อนนะว่ามันคืออะไรเผื่อใครยังไม่เคยลองใช้นะครับจะต้องบอกว่าระบบ DEVLAB เนี่ยเป็นระบบที่ borntoDev เนี่ยพัฒนาขึ้นเองเพียวๆเลยนะครับโดยระบบนี้นะฮะมีเอาไว้เพื่อที่จะให้คนที่ต้องการที่จะฝึกทักษะการเขียนโปรแกรมเนี่ยได้เข้ามาใช้งานแล้วก็ลองทำโจทย์กันครับโดยหนึ่งอย่างเลยนะที่เราจะต้องทำความเข้าใจก็คือปกติการเรียนทั่วๆไปในห้องเรียนเนี่ยเราก็มักจะเรียนจำแล้วก็นำไปสอบใช่ไหมครับแต่ว่า DEVLAB จะแตกต่างกันออกไปตรงที่ว่าโจทย์พวกนี้เนี่ยจะเป็นโจทย์ปัญหาครับที่จะต้องใช้กลวิธีครับผมหรือว่าทักษะด้านกระบวนการคิดการแก้ไขปัญหาแล้วก็อัลกอริทึมของเราเนี่ยแก้โจทย์นั้นๆให้สำเร็จนั่นเองครับแล้วก็แน่นอนว่าพอสำเร็จปุ๊บก็จะได้รับแต้มคะแนนแล้วก็รวมถึงใบ certificate ไปนั่นเองเนาะแน่นอนครับทั้งหมดนี้ฟรีและดีมากเหมือนเดิมครับซึ่งการเปิด DEVLAB ของเราเนี่ยจริงๆเราเปิดมาให้เล่นตั้งนานแล้วเนาะตั้งแต่เวอร์ชันสองจนถึงเวอร์ชันสามนะครับผมรูปแบบหน้าตาเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเยอะเลยเนาะแต่ปัจจุบันครับผมระบบนี้เนี่ยถูกอัปเกรดขึ้นมานะเพื่อรองรับการใช้งานจำนวนมากของผู้ใช้งานได้ให้มันเร็วขึ้นอีกครับซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าระบบ DEVLAB เนี่ยจะไม่ใช่ทีมหลักของ borntoDev ในการพัฒนาอย่างเดียวนะแต่ว่าจะมีทีมของน้องๆครับผมที่อยู่ในโครงการ borntoDev Internship หรือว่าน้องๆที่ฝึกงานกับเราเนี่ยเข้ามาร่วมพัฒนาด้วยนั่นเองครับแน่นอนครับผมว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเข้ามาฝึกงานกับเราเนี่ยเราก็จะมีระบบอย่างเงี้ยให้ทำจริงๆเลยนะครับจะไม่ใช่แบบชงกาแฟหรือว่าเป็นลูกมือเฉยๆเนาะ อ่ะมาเข้าเรื่องฟีเจอร์กันบ้างดีกว่าครับ โดยเรื่องแรกของเราครับผมก็คือเรื่องของประสิทธิภาพหรือ performance การทำงานของระบบนั่นเองครับ ซึ่งสิ่งที่เราพัฒนาขึ้นนะผมก็คือการที่ทำยังไงก็ได้ให้ระบบเนี่ยทำงานได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียกดูโจทย์นะผมว่าเออ list ของโจทย์ทั้งหมดที่เราสามารถทำได้มีอะไรบ้างนะครับผมเราก็พยายามไปดูนะว่าเออส่วนไหนเนี่ยที่ทำให้ระบบเรามันช้า หรือว่าทำให้มันสามารถดีแล้วก็เร็วขึ้นได้เนาะซึ่งเราก็ใช้เวลาสักพักครับจนไปเจอกับ table ตัวหนึ่งในฐานข้อมูลแล้วฮะ โดย table ตัวนี้ครับจะเป็น table ที่เอาไว้เก็บ submission เนาะ โดย submission เนี่ยก็คือสิ่งที่ผู้ใช้งานเนี่ยทำการส่งส่งส่งขึ้นไปนั่นเองนะฮะ ตอนแรกเนี่ยเราออกแบบระบบมาเนี่ย ตอนนั้นผู้ใช้งานจะยังไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่าตอนนี้ครับผมมี submission กว่า หนึ่ง ล้าน submission แล้วในระบบนะฮะ ใช่ครับ มี หนึ่ง ล้านคนที่ใช้งานแล้วก็กดปุ่ม run code ของเราเนี่ยในระบบเรียบร้อยแล้วเนาะ ยินดีด้วยฮะยินดีกับตัวผมเองแล้วก็ทีมผมเนี่ยแหละนะฮะซึ่งแน่นอนครับว่าเราไปเจอนะว่าจุดที่ช้าเนี่ยมันคือตรงนี้นั่นเองนะครับเพราะว่า หนึ่ง ล้านคนเนี่ยมันไม่ได้แค่เก็บอย่างเดียวเนาะแต่ว่าเขาจะถูกนำมาใช้นะผมในการแสดงผล โจทย์แต่ละข้อด้วยครับ เราจะเห็นได้ว่าหน้าเว็บของ DEVLAB เนี่ยจะมีส่วนหนึ่งนะผมที่เขียนไว้ว่ามีผู้ผ่านทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ข้อมูลตรงนี้เนี่ยในเวอร์ชันก่อนครับเราได้นำมาจากตัว submission ตรงนี้เลยเนาะ ซึ่งเราก็ไป query มาครับดูว่าเอ้ยมีใครผ่านทั้งหมดกี่คนแล้วจากล้านคนน่ะ get ใช่ไหม select จากล้านคนน่ะ ซึ่งวิธีการแก้ไขของเราครับผมถ้าเกิดคิดง่ายๆ ก็คือเราเนี่ยสร้าง table ใหม่ขึ้นมาตัวหนึ่งเลยครับแล้วก็เอาไว้เก็บเลยเนาะว่าเฮ้ยโจทย์ข้อนั้นนั้นเนี่ยมีคนผ่านไปแล้วทั้งหมดกี่คนนะ ถ้าเกิดว่ามีคนผ่านไปแล้วเท่านั้นเท่านี้คนก็ให้ตัวเลขเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ เรียกง่ายๆก็คือเหมือนกับสร้างเคาน์เตอร์หรือว่าตัวนับขึ้นมา หนึ่ง ตัวเนาะแล้วก็ให้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เวลาที่มีคนผ่านหรือว่ามีคนไม่ผ่านหรือว่ามีคน run ไปแล้วนั่นเองนะฮะสิ่งที่เราทำต่อมาก็คือเราเนี่ยไปดูตอน submit ครับว่าเออถ้าเกิดว่าคนนี้นะมีการ submit ขึ้นไปก่อนหน้านี้เขาผ่านไหมถ้าเกิดเขาผ่านก็บวกหนึ่งถ้าเกิดเขาไม่ผ่านเนี่ยก็ให้เขาไม่ต้องบวกหนึ่งนั่นเองนะครับผมหรือว่าทำให้ข้อมูลเนี่ยไม่ได้ถูกเพิ่มเติมเข้าไปในระบบนั่นเองนะครับพออัปเกรดอัปเดตมาเป็นรูปแบบนี้แล้วเนี่ยความเร็วมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเป็นเท่าตัวเลยฮะใช่ครับ ตอนแรกเราคิดว่าน่าจะประมาณ สอง เท่าเนาะ ซึ่งก่อนที่เราจะไป run บน environment จริงๆ production จริงๆเนี่ย เราได้ให้ทีมกราฟิกเนี่ยทำภาพไว้รอแล้วเนาะว่าเออ DEVLAB เวอร์ชันใหม่เนี่ย run เร็วขึ้นกี่เท่ากี่เท่านะเนี่ยแบบในภาพนี้เลยนะฮะ ปิ้งเนี่ยเป็น x เท่าเนี่ยผมใส่ทิ้งไว้ก่อนเลยเนาะให้ทีมเขาใส่ไว้ก่อนเนาะ แล้วก็รอดูนะฮะว่า run บน production จริงมันจะเร็วเท่าไหร่นะฮะ ซึ่งในตอนแรกเราคาดหวังว่าน่าจะเร็วขึ้นประมาณ สอง เท่าเนาะ แต่ว่าพอ test กันจริงๆแล้วครับ นี่ครับผลของเราออกมาเป็นประมาณนี้ครับ สิ่งที่เราเห็นครับผมก็คือมันเร็วขึ้นถึง สิบ เท่าเลยนะในค่าเฉลี่ยนะครับผม ซึ่งเอ่อมันก็ทำให้เราประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลาเนาะ ผู้ใช้งานเนี่ยก็จะสามารถใช้งานเว็บไซต์ได้อย่างรวดเร็วขึ้นนั่นเองนะฮะ กับอย่างที่สองครับฟีเจอร์ต่อมาครับก็คือในเรื่องของ Playground นั่นเองครับ ตัวฟีเจอร์ Playground เนี่ยเราออกแบบไว้นะเพื่อที่จะให้ผู้ใช้งานเนี่ยหรือว่าผู้เล่นผู้เรียนของเราเนี่ยนะฮะสามารถทดสอบโค้ดของเราก่อนที่จะเอาไปส่งจริงๆบนระบบได้ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะเราจะรู้ก็ต่อเมื่อเอ้ยโค้ดเราถูกส่งขึ้นระบบแล้วนะว่าเออมันผ่านกี่ test case หรืออะไรยังไงนะครับแต่มันคงจะดีกว่านั้นมากๆเลยใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถทดสอบได้ว่าเอ้ยถ้าเกิดใส่ input เท่านี้ไปมันจะ output อะไรออกมานะครับนอกเหนือกว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการเราสามารถลองเล่นได้เนาะสามารถ test ได้เลยว่าใส่เลขหนึ่งลงไปเอ้ยมันพ่นอะไรออกมาใส่เลขสองลงไปแล้วระบบมันส่งอะไรออกมานั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ Playground ของเรานั่นเอง กับอย่างที่สามก็ผมฟีเจอร์หลักเนี่ยจริงๆตัวนี้ก็ปล่อยมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะแต่ว่าถูกรวมไว้ในเวอร์ชันหลักเลยนะครับนั่นก็คือตัวส่วนของการแชร์โจทย์ออกไปข้างนอกครับก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะบังคับให้ทุกๆคนเนี่ยล็อกอินเข้ามาในระบบก่อนเนาะถึงจะสามารถเห็นโจทย์ของเราได้ครับว่าเออมันมีโจทย์อะไรให้ลองทำบ้างนะครับซึ่งโจทย์ในที่นี้เนี่ยก็เป็นโจทย์ทั้งส่วนของ Official แล้วก็ส่วนของโจทย์ที่เป็นผู้ใช้งานทั่วๆไปเนี่ยสร้างขึ้นมาเองนะครับก่อนหน้านี้ต้องล็อกอินเข้ามาก่อนถึงจะใช้งานได้ แต่ปัจจุบันนี้ผมเราเปิดกว้างให้ทุกๆคนเนี่ยสามารถเข้ามาดูโจทย์ก่อนที่จะสมัครสมาชิก แล้วก็ก่อนที่จะทำจริง ๆ ได้ด้วยนะฮะดังนั้นแล้วครับผมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสร้างโจทย์ของตัวเองไว้ในระบบเนี่ยแน่นอนครับเราสามารถเอาไปโชว์บนโลกภายนอก หรือว่าเอาไปใส่ในส่วนของเรซูเม่ต่างๆเนี่ยว่าเออเราเนี่ยได้ทำการ contribute โจทย์ตรงนี้ เราเนี่ยได้ทำการช่วยเหลือ community ในการสร้างสรรค์โจทย์ดีๆ เพื่อให้คนไทยเนี่ยได้พัฒนา skill ด้าน coding ก็ได้เหมือนกันครับ ซึ่งฟีเจอร์ต่อมาครับผมก็คือฟีเจอร์ในการแชร์ Certificate นั่นเองครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นฟีเจอร์ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่เลยนะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยการที่เราเนี่ยทำครบ ยี่สิบ ข้อแล้วแล้วเราต้องการเอา cert ของเราเนี่ยไปเผยแพร่ให้คนอื่นเอาไปแปะบน Facebook อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดาวน์โหลดลงมาก่อนเนาะแต่ว่าหลังจากนี้ครับเราสามารถกดปุ่มแชร์แล้วก็เอาลิงก์เนี่ยไปแปะไว้ได้เลยครับไม่ว่าเราจะใส่ใน LinkedIn ไม่ว่าเราจะใส่ใน Resume ไม่ว่าเราจะใส่ใน GitHub แน่นอนครับเราสามารถเอาลิงก์ตัวเนี้ยไปแปะได้เลย และอีกฟีเจอร์นึงครับก็คือรูปแบบของโปรไฟล์ของฉันนั่นเองครับที่ถูกอัปเกรดขึ้นให้สามารถดูข้อมูลได้อย่างง่ายขึ้นนั่นเองเนาะคือหลายๆคนเนี่ยได้ทำการเรียนภาษา Python ภาษา Java ภาษา C C พัด ต่างๆใช่ไหมครับซึ่งไอ้พวกภาษาพวกนี้เนี่ยแน่นอนครับผมว่าเราเนี่ยก็สามารถเก็บ stat ต่างๆ ลงไปใน DEVLAB ตรงนี้ได้เลยนะว่าเออเราทำผ่านด้วยภาษาไหนไปแล้วทั้งหมดกี่ครั้งนั่นเองนะครับตรงนี้ก็สามารถเอาไว้ดูแล้วก็ดูส่วนของโปรไฟล์ดูส่วนของคะแนนของเรา แล้วก็รวมถึงรางวัลหรือ reward ต่างๆที่อยู่ใน DEVLAB ด้วยครับ อันนี้ก็โชว์ในหน้านี้สวยงามเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะส่วนสุดท้ายผมจะขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือโจทย์ของ community นั่นเองนะครับโดยส่วนนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้นะผมเมนูมันจะอยู่ค่อนข้างลึกนะฮะซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นหรือว่าไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมีโจทย์ตรงนี้อยู่นะครับเราได้ย้ายมาอยู่หน้าแรกเลยนะผมชื่อแท็บว่าลองเล่นโจทย์ใหม่ก่อนใครเนี่ยก็สามารถคลิกเข้าไปนะผมเพื่อที่จะลองดูว่ามีเพื่อนๆคนไหนได้ทำการสร้างโจทย์ขึ้นมา แล้วก็เราก็สามารถอนุมัติโจทย์ของเพื่อนๆได้กรณีที่เราเนี่ยผ่านโจทย์นั้นแล้วนั่นเองนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยต้องการที่จะพูดคุยกันนะครับผมภายในโจทย์ว่าทำยังไงหรือว่าติดตรงไหนหรือว่าคิดว่าโจทย์มีปัญหายังไงก็สามารถพิมพ์คุยในช่องแสดงความคิดเห็นได้ด้วยนั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้ผมก็คือฟีเจอร์ใน DEVLAB เวอร์ชันปัจจุบันนะผมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆเราลองใช้เนี่ยก็สามารถแชร์ลิงก์ต่างๆของเราไปให้เขาได้เลยนะครับผมซึ่งแน่นอนครับผมว่าเรารองรับทั้งการใช้งานของบุคคลทั่วไปนะผมสถาบันการศึกษาโรงเรียนมหาวิทยาลัยหรือรวมถึงองค์กรต่างๆด้วยเนาะและถ้าเกิดว่าใครนี่จะได้ฟีเจอร์อะไรเป็นพิเศษครับก็อย่าลืมครับสามารถพิมพ์มาบอกพวกเราได้ที่แฟนเพจ borntoDev หรือว่าอีเมลที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนั่นเองนะครับส่วนใครที่ใช้งานแล้วรู้สึกยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยเหมือนกันนะติ๊งๆด้านล่างเลยสำหรับในคลิปหน้าจะเป็นอะไรแล้วเราจะมีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับ DEVLAB อีกก็อย่าลืมครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย